พ่อใหญ่ฮิโน่ คันข้อยตายไปนี่ เจ้าสิเอาเสื้อผ้าข่อยไปให้เมียใหม่เจ้าใส่บ่
ห่วยมันยังอีกบาดดิ ห่วยเพิ่นนี่แหม มึงบ่ได้กวนกูมึงกินข้าวบ่แซ่บบ่ตอนนี้ ฮะ โอ้
เอ้า ข่อยถามเนาะคันข่อยตายไปนี่เจ้าสิเอาเสื้อผ้าข่อยน่ะไปให้เมียใหม่เจ้าใส่บ่
เอา ผมอยู่ซื่อๆอยู่บ่เปลี่ยนเนาะบัดนี้เนาะ มึงใส่ เอ็กซ์ แอล ของเขามันใส่ เอ็ม มันจะใส่ของมึงได้บ่มันจะบ่เป็นตัวร่วมอยู่ติ มึงเกิด
เอ้าแสดงว่าเจ้ามีบ่เนี่ยคือว่าจังซั่น
เอา มีหยังอีก
สวัสดีซุ่มที่กำลังรับส้มอยู่ คือ กูอยากฝากบอก ผู้ที่เฮ็ดโทรศัพท์เฮียอยู่ข้างร้านขายป่าเด้อ เศร้าโทรมาหาโทรศัพท์ใหม่กูได้แล้ว กูรำคาญ มีมารยาทได้ไหม อันนี้ชั่วโมงหนึ่งโทรเป็นยี่สิบเทื่อเศร้าเทื่อบ่มีเวียกมีงานหยังตี อันนี้ดังอยู่ติ้งต้องติ้งต้องอยู่ เข้าใจตามนั้น เท่านี้ละ สวัสดี ถ่ายรูปสวยได้แล้วเนาะ